เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ที่บริเวณจุดเกิดเหตุอาคารก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สตง แห่งใหม่ถล่มผู้ช่วยดรธเนศ วีรศิริ นายวิศวกร กรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าโครงสร้างของอาคารที่ถล่มลงมายังไม่สามารถตรวจสอบหาสาเหตุได้ในขณะนี้ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือการรื้อถอนโครงสร้างเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตเป็นไปได้ยาก จึงต้องมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบแรงเคลื่อนตัวของโครงสร้าง เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงาน และผู้ที่ติดค้างภายในซึ่งการรื้อถอนขณะนี้ ยังจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรเบา หรือเครื่องจักรขนาดเล็กในการเข้าไปรื้อย้ายในจุดที่ยังพบสัญญาณชีพ ส่วนในเรื่องของเครื่องจักรหนักนั้น สามารถรื้อถอนในส่วนที่ไม่มีผลกระทบ แต่ในส่วนที่เจ้าหน้าที่จะทำการเจาะโพรง เพื่อที่จะเข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตมีความเสี่ยงเป็นอย่างมาก แต่เป็นวิธีกู้ภัยที่สามารถเข้าไปช่วยได้รวดเร็วที่สุดจำเป็นต้องประเมินทุกขั้นตอนในการช่วยเหลือในส่วนของการรื้อโครงสร้างที่ถล่มทั้งหมดจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ หรือเครื่องจักรขนาดใหญ่ หรือถอนจากชิ้นส่วนด้านบนลงมา นายธเนศกล่าวอีกว่าสำหรับรอยร้าวของอาคารคอนโดมิเนียมจะแบ่งระดับได้เป็นสีเขียวคืออยู่ในระดับปลอดภัยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยสีเหลืองคือโครงสร้างเริ่มมีการแตกร้าวและสีแดงคือเป็นอันตรายไม่สมควรเข้าไปอยู่อาศัยซึ่งรอยร้าวที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดคือรอยร้าวที่เห็นทะลุอีกฝั่งของผนังและเห็นโครงเหล็กซึ่งรอยร้าวลักษณะนี้จะเป็นผลมาจากโครงสร้างที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจึงจำเป็นต้องออกจากพื้นที่และให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาประเมิน ส่วนรอยร้าวที่เป็นลักษณะแตกไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งท่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เป็นรอยในลักษณะเดียวกันหรือมองทะลุได้จะเป็นรอยร้าวที่เกิดจากอุณหภูมิหรือแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดจากตัวผนังไม่ใช่โครงสร้างแต่ถ้าเป็นรอยร้าวที่มุมผนังแนวแยกออกจากกันแสดงว่าโครงสร้างอาคารได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามหากบ้านได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวและพบว่ามีรอยร้าวจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบและประเมิน